โอเคสวัสดีครับมื้อนี้เฮาสิพามาเก็บบักเงาะนะครับ ผมมื้อนี้มาลุยสวนเองโดยเฉพาะนะครับ ผมบรรยากาศรอบข้างสิเป็นภูเขาแล้วก็ธงเขาครับผม
อยู่ไสอยู่ไส
อยู่เมืองเลยครับไปตามมาครับ อันนี้ก็สิเป็นหน้าเขานะครับ รอบๆก็สิเป็นสวนยางพารา ก็อันนี้ก็สิเป็นสวนเงาะ สวนเงาะแล้วก็ยางพารา ตามมาให้ทันเด้อ บอกว่าเด้อ โอเคบรรยากาศดีบ่โอเคครับหยุดครับ วันนี้เรามาฮอดสวนเลยได้ครับ นี่สวนเงาะนะครับต้นแรกเลย นี่ก็เริ่มสุกแล้วนะครับ นี่เป็นสวนเงาะ โอ้ ร่วง ต้องเดินไปตรงใดครับ ฝั่งโน้นแม่นบ่ โอ้
ไหนลองแกะดูสิลองแกะลูกมันดูสินี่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 
ไอ้ที่มันร่วงเหรอ
ไอ้ลูกนี้นี่
นี่เหรอ
เออนั่นแหละลูกนั่นแหละ ลองดูสิ
อันนี้สดๆ แอบกินนะครับ <laughs> สดครับ เดี๋ยวชิม
แซ่บปะ
แซ่บครับบ่มีน้ำเลย
ไป มาทางพี่
นี่ตรงนี้นี่
โอ้เดี๋ยวเด้อพี่น้อง
นู่นตรงนู้นเยอะเลย
เออตัวนั้นน่ะ ลูกเยอะ
มีเสียงไก่นะ
โอ้ตัวนี้พอดีกินเลยว่ะ แกไม่กินเนี่ย
นั่นใดนั่นนี่ปะ
อืม เอาเขียวๆก็ได้
ว้าว อันนี้บักเงาะปลอดสารเด้อครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง มันเป็นแล้วเนาะ แซ่บปะ
อืม หวานดี หวานอมเปรี้ยว หยิบหน่วยแดงๆมากินเนี่ย นี่นี่นี่เออ
นี่เหรอ
อืม แม่บอเออตัวนั้นแหละ ตัวนั้นนะแดงๆนะ
มา
เอามึงเดียว แดงแดงเรากินมั้งด้วย หวานมั้ง สู้มั้ง อืม งงง่ายดีเว้ย
กินอิ่มแล้วจะค่อยซื้อนะครับ
ไปล่างบนนะ ลงบรรยากาศได้ไป
ตอนนี้เราอยู่บนภูเขาแล้วครับ เราอยู่บนตีนเขา เส้นนั้นก็จะเป็นถนน นี่ที่ใหม่
อืมไป
โอ้นี่ไงที่เขาเก็บ
อืม
บรรยากาศก็สิดีนะครับแต่ว่าถามว่าฮ้อนบ่ฮ้อนอยู่เด้ครับ แต่ว่ามันบ่แดดคือบ้านเฮาแหม
ต้นพอดีเก็บเลยนะ
เดี๋ยวต่อไปสิมารับจ้างเก็บบักเงาะ กินฮอดมันยาวีเนาะ
<laughs>
มาเก็บบักลำไย
อยู่ใส่เนาะมายาวี
พูนดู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 
เอิ้นหาน้องเขียวให้ฟังหน่อยครูต้อม
คุณแม่ดกให้เนาะคุณ
เออแม่นๆ
นี่ก็มี แม่อ่ะกิน
มันทำ
โอ้สมบูรณ์ครับ อ่ะ
อิ่มแล้วเด้
สี่หน่วยเอง เสียงน้ำตกไหม
จะ
ตรงนี้มีน้ำตกไหม
คุณ
มามาจบคลิปนี้เด้อ
อืม มองทางล่างๆบ่
แค่นี้ก่อน
ลายให้หมด เอามองนี่แหละเออ เอา
โอเคครับพี่น้องมื้อนี้ต้อมกะพามาส้มสวนเงาะที่จังหวัดเลยนะครับเป็นของ ญาติของแม่แม่ FC นะครับผมที่นี่กะ เดี๋ยว คอยติดตามนะครับตาม Facebook นะครับต้อมเสียงศิลป์นะครับมื้อนี้เดี๋ยวพาส้มสำนีก่อนเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ